การให้ทาน คือปกติของบัณฑิตในกาลก่อน ที่มีปกติสั่งสมบุญเป็นนิจ แม้มีทรัพย์น้อย มีวิกฤต หรือมีอุปสรรค ก็ไม่หวั่นไหวแต่อย่างใด ใจกลับหนักแน่น เพราะเชื่อมั่นในผลของทาน ที่จะอำนวยความสุข ความสำเร็จ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า รายนามเจ้าภาพถวายภัตตาหารณวัดพระธรรมกายบอสตัน ประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพรสังวรและครอบครัว กัลยาณมิตรสิริน กัลยาณมิตรณัฐินี วงศ์วิทยาเวช และเด็กชายภูริศประกอบชาติ กัลยาณมิตรคุณแม่ปราณี กัลยาณมิตรจิราวดี กัลยาณมิตรอานนท์ศรีสุวรรณ และกัลยาณมิตรนิกคอฟแมน กัลยาณมิตรสำราญ กัลยาณมิตรล่าแก้วผลสุข และครอบครัว กัลยาณมิตรอัตพร คุณพ่อวีรชัย คุณแม่ณฤมล เรืองธรรมกิจ กัลยาณมิตรแพมมี่ กัลยาณมิตรพอล และเด็กชายทีเจโรเช่ กัลยาณมิตรนันทนาบุญเถลิงศักดิ์ กัลยาณมิตรวิชาพรจันทร์ขอนแก่น และเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรสรรพการสายชนพิทักษ์ กัลยาณมิตรธนกฤษ กัลยาณมิตรณัฐการชาญปรีชากุลและครอบครัว กัลยาณมิตรเกษม กัลยาณมิตรมันธนา สัตยาหุรักษ์และครอบครัว กัลยาณมิตรไพฑูรย์ชาญและครอบครัว กัลยาณมิตรคำพั่ว กัลยาณมิตรไตรคำ นาวรังสีและครอบครัว กัลยาณมิตรนู กัลยาณมิตรเวียงแก้วคูสกุล กัลยาณมิตรณัฐพงศ์ กัลยาณมิตรดวงหทัย กัลยาณมิตรวรวัฒน์ กัลยาณมิตรสมนึก วิวัฒน์ยุคันและครอบครัว กัลยาณมิตรน้ำทิพย์มั่งมี กัลยาณมิตรจันทนี เด็กหญิงอันนาดวงประทีป และกัลยาณมิตรพนารัตน์พึ่งรอด กัลยาณมิตรสุภาพรบรรณกิจการและครอบครัว กัลยาณมิตรลิดา เนวี่เจีย และครอบครัว กัลยาณมิตรบุษยมานทองสุข กัลยาณมิตรวรรณรวีสไตล์ และกัลยาณมิตรวีรวัฒน์มีทอง กัลยาณมิตรชนกนาถพิมพ์ศรี กัลยาณมิตรพัชรวรรณและน้องอีวา ฟานยานส์ กัลยาณมิตรวชิระสุนันท์แสงทอง กัลยาณมิตรธีระเดช เวทนากร และกัลยาณมิตรพรณีมณีเพชร กัลยาณมิตรดวงเนตรเจนวิจักรกูโตรและครอบครัว กัลยาณมิตรชยาดาศรีสไล กัลยาณมิตรเจมส์ และเด็กหญิงอัญมณีแครี ขออนุโมทนาบุญกับมหาเศรษฐีผู้มีบุญทุกท่าน ขอให้มหาทานบารมีนี้ ติดแน่นที่ศูนย์กลางกายของทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญ มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ เอาไว้สร้างบารมีอย่างเต็มที่ ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ